สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาไปเที่ยวสถานที่ที่ขึ้นชื่อว่าสวยที่สุดแห่งหนึ่งของยุโรปเหนือ นั่นก็คือฟยอร์ดหรือฟยอร์ดของประเทศนอร์เวย์ ฟยอร์ดคือหุบเขาที่เกิดจากธารน้ำแข็งกัดเซาะลงไปในพื้นดินหลายล้านปีก่อน และเมื่อธารน้ำแข็งละลาย น้ำทะเลก็ไหลเข้ามา กลายเป็นเส้นทางน้ำที่ลึกและแคบ โอบล้อมด้วยภูเขาสูงชัน
Geirangerfjord ฟยอร์ดที่ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกโดย UNESCO ที่นี่มีชื่อเสียงเรื่องภูมิทัศน์อันงดงาม โดดเด่นด้วยน้ำตก Seven Sister น้ำตกสูงที่ไหลลงมาจากหน้าผาหลายสายพร้อมกัน ทำให้กลายเป็นจุดถ่ายภาพยอดนิยมของนักท่องเที่ยวจากทั่วโลก
ต่อมาเป็น Nærøyfjord ฟยอร์ดที่แคบที่สุดในนอร์เวย์ บางช่วงกว้างเพียงไม่กี่ร้อยเมตร แต่ภูเขาที่สูงตระหง่านทั้งสองฝั่งทำให้ที่นี่น่าประทับใจมากๆ เส้นทางเรือที่วิ่งผ่าน Nærøyfjord ก็ถือเป็นหนึ่งในเส้นทางล่องเรือที่สวยที่สุดในโลก
การมาเที่ยวฟยอร์ดไม่ได้มีแค่การนั่งเรือชมวิวเท่านั้น นักท่องเที่ยวยังสามารถพายคายักไปกลางสายน้ำใส เดินป่าและปีนเขาเพื่อขึ้นไปยังจุดชมวิว เช่น โทรทุงกาและเพรเคสโตเลน ที่สามารถมองเห็นวิวฟยอร์ดกว้างใหญ่จากมุมสูง หรือเลือกปั่นจักรยานเลียบเส้นทางริมภูเขา ก็เป็นอีกกิจกรรมที่ได้รับความนิยม
สองข้างฟยอร์ดเราจะเห็นหมู่บ้านเล็กๆ กระจายตัวอยู่ ผู้คนที่นี่ส่วนใหญ่ยังคงใช้ชีวิตเรียบง่าย ทำเกษตร เลี้ยงสัตว์ และทำการประมง นอกจากนี้แต่ละฤดูก็มีเสน่ห์ไม่เหมือนกัน ฤดูร้อนอากาศสดใส เหมาะกับการทำกิจกรรมกลางแจ้ง ฤดูหนาว หิมะปกคลุมทั่วทั้งหุบเขา ทำให้บรรยากาศเงียบสงบเหมือนหมู่บ้านกลางภูเขาน้ำแข็ง
ฟยอร์ดส่วนใหญ่สามารถเดินทางได้สะดวกจากเมืองใหญ่เช่น เบอร์เกน หรือออสโล มีบริการเรือท่องเที่ยว รถไฟ และทัวร์ที่จัดไว้ครบถ้วน ทำให้การเที่ยวฟยอร์ดเป็นเรื่องง่าย แม้จะเดินทางครั้งแรก ใครที่ชอบธรรมชาติสวยอลังการ กิจกรรมผจญภัย และอยากสัมผัสบรรยากาศแบบสแกนดิเนเวีย ฟยอร์ดนอร์เวย์ คือหนึ่งในจุดหมายที่ไม่ควรพลาด
และนี่แหละคือเสน่ห์ของ Fjords Norway ธรรมชาติที่เกิดจากพลังของน้ำแข็ง และเวลาหลายล้านปี กลายมาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ดึงดูดผู้คนจากทั่วโลก
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อจะไม่พลาดข้อมูลเมืองต่างๆ ที่เราจะนำมาเล่าให้ฟัง ขอบคุณค่ะ